ไปไปไปเดินไปก่อน ไปเรื่อยไปเรื่อย เดี๋ยวขาหนีบ ต้องใส่ผ้าอนามัยครับไม่งั้นขาหนีบ สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจน เครียด กินข้าว
มาดูกันว่าในเป้ผมมีอะไรบ้างนะครับ แขนแบกกันหนักๆให้ดู เนาะ นี่เป็นปืนสั้น ใส่ซองกระสุน มาดูในเป้ เป้นั่นนะครับผูกไว้แล้ว เสบียง มันจะเป็น ผลิตทอด ที่คุณมาอยู่ ที่รักให้มานะครับ2 กิโล ผ้าใบกันฝน โอ้น้ำปลาครับขาดไม่ได้หนักนะครับหนัก ข้าวสาร1 กิโล น้ำพริกจะ อยู่ด้านล่างนะครับแพ็คหนึ่ง มีเดินป่า นี่อาจจะสงสัยว่า พกผ้าไม้มาทำไมนะครับเอาพกผ้าอนามัยมาทำไมแบบมีปีกก็ด้วย ผู้ชายใช้ได้ เดี๋ยวรอบหน้าจะสาธิตให้ดูครับว่าทำไมต้องพกผ้าอนามัยมา โอเคครับให้ดู นะ นู่นครับ หนักไม่หนักครับ นี่ พริกนี่เป็นพริกแขก ใหญ่เลยครับจาก แฟนส่งมาให้ครับคนส่งมาอยู่ หนักไหมผมว่าหนักไม่หนัก ออกมากินทีละอย่าง เนาะ โอเคครับ ครับทำไก่ครับไก่ป่าที่หาได้ครับ ปกติเขาจะคาบไปกินในน้ำครับ แต่วันนี้แกถอนขน ปกติก็จะคาบไปกินในน้ำวันที่ถอนขนก็ว่า กินให้เด็กมันดูแกว่ากินให้เด็กหน่อยมันเบิ่งแล้วว่ะ ปกติวันพระนี่คือไปกินน้ำ
ครับผม
ข้าไปกินน้ำ
ลากไปที่น้ำครับผม
มันบ่ติดคอ
มันบ่ติดคอ คนกับบ่ต้องถอนครับ
คนก็บ่ต้องถอนอย่าง นี่นะครับ มือสังหารครับ
มาแล้วมาแล้วตากล้อง ช้าช้าได้ขึ้นสอบแล้วนี่
เครื่องสอบแล้วเหรอ นี่ครับ นี่ครับนี่คือ วิชาของจริงครับบอกของจริงครับขออากาศข้ามรั้วครับ โอ้ยมาเร็วไม่ได้ร้อน ร้อนไม่มีที่อยู่ ดู
มา ทำงานครั้งแรกเอา
ไหนมาโชว์ที่มาโชว์
แต่กล้องจัดหน่อยแต่กล้องจัดเลย
โอ้ครับ เป็นสอบเลยครับเป็นสอบเลยของแท้ครับงานนี้
ดู
โอ้โห จับด้วยมือเปล่าเลย
จับด้วยมือเปล่าครับนี่เขาเรียกว่าจับปลาสองมือครับ
เอา
เกียร์สุด
อย่าเล่
เอาจับมือเดียวจับมือเดียวมันบ่อยู่เลย
เอามาอันนั้นมาใส่
ด้วยจรรยาบรรณของตากล้องลงน้ำไม่ได้ครับบาป
เอาละเอาละ
มึงต้อง นี่ครับยึดตาม
แล้วก็ใช้ขาผู้เฒ่าเองนะ
ดูถังครับถัง
ดูครับถัง
งบ
แสวงเครื่องครับ
จนถังแตกเลยครับ
นี่ตัวเบลอที่ตีนต้น
มาเยอะจนถังแตกเลยครับ
เอาอีกแล้วครับทีมงานนี้อีกแล้วครับ คืนนี้มีคนไข้อีกแล้วครับทีมงานนี้
อ้าว
มีไข้แน่นอน
ตากแดดครับตากแดด
ตากแดด
อย่าแน่
เตรียมยาไว้เลยครับ
มับ
ต้องชัดเจนสิ
ไอ้เหี้ย
หรือออกกันหรือหญ้าออกกันมันจับง่ายนะ
เอาครับได้ครับยังไงก็ได้ครับได้
ร่วมมือกันครับร่วมมือ
สูญเสียปลาช่อนไปได้ปลากระดีแทน
ร่วมมือเพื่อกันอยู่รอดครับ
นี่ครับงานหาอยู่หากิน นายพรานผู้ล่าครับ
กลัว
หากินตามธรรมชาติครับ
นี่ครับโอ้ยโอ้ย หลุดไปแล้วครับ มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา จับปลาเลยครับ
เอาตัวละกิโลขึ้นมาที่กายาว
โอ้ย
เฮ้ยน้ำมันไหลลงมาได้ไง
มีลวดหนามด้วย
ระวัง เหยียบให้มันงอไปเลยนี่
ตีนใช่ไหม
ลวดหนามหรือจะสู้ตีนฐาน
เอาตา
โอ้โหเก็บเล่นเลย
โอ้โห เอา
น้ำแรงจัดครับโอ้โหดูไหม้หมด
ป๊าดมันบ่อน้ำมันผุด
นี่ครับมันแรงจัด ทนนอนแรงไม่ได้ครับต้องออกมาหาจับปลาครับ
ปลาคอปลาคอ
นี่3 กิโลนี่ทำ
ได้เลียนะครับได้เลียวันนี้ได้เลีย ไม่ต้องกลัวครับ
ปลาหมอภาษาอีสานแปลว่าอะไร
ปลาแพทย์
ประเภท
ปลาเข็งครับปลาเข็ง
ปลาเข่งปลาเข็ง
นี่มันแรงแห้งแรงมาครับ กดนอนดินก็มีครับ เนื่องจากอากาศร้อนต้องลงไปนอนในดินให้มันเย็น มือใบไม้คาย
ยาวใช่ไหม เดี๋ยวขุดให้ อ่ะ
เอาดินเหนียวเอาไปอัด
เอาเยอะไหม
กันรู้
กั้นรูไม่ให้น้ำมันไหลออกจาก
นั่นเนี่ย เดี๋ยวให้นะครับใส่ถังไว้ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องขุดโคนก่อนนะครับ จับ พอไหม
ได้
เอาครับ น้ำก็ไม่สนครับวันนี้ครับ เหยียบก็โอ้ ตีนแหกแล้วครับ
เราหากันไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็ไปล้างให้ดูตอนล้างว่าเยอะขนาดไหน
ตัวใหญ่อยู่
บางครั้งปลาช่อน คว่ำนะ ตัวกันครับ ล้างตัวล้างปลา ตัวล้างปลามันเลย
มา ไม่เอาปลาใส่กระถางเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่ โอ้โห ฝากถึงพี่เอกนะครับ ฝากถึงเอกยะลา โอ้โห
โอ้
โอ้ปลาเป็น5
ที่คน
กิโล
5 โล
โล5 โลครับ นี่ครับให้ปลาช่อนสวยๆช่อนปลาดุก
โอ้
เอาลง
โอ้ไม่ได้เลี้ยเลย
ลูกปลาข้อไม่ใช่ตัว งามๆครับลูกปลาช่อนเยอะ
เอาละครับ สนับสนุนน้ำวิเศษจาก <laughs> ทั้งสองท่านคือที่
นั่นปลาไหล
ฮะปลาไหลเข้ามา
เข้ามา
เออจับได้ต้องเอาให้หมด
อย่าแมงดงแมงดามาจับจ้า มึงเอามาหากูทำไมล่ะไหวจิ๊ก
ให้หมดก่อนให้หมดก่อน
นี่มีเฉพาะปลาช่อนครับ ตัวสวยๆหลายกิโลเลยครับ นี่ครับ 2-3 โล ตัวแรกแรงครับ โอ้ ปานครับปาน
ไอ้นั่นตื่นไหม หลับมือ
นี่ครับตัวพอดีเลย ลูกปลาช่อนขนาด
ปานครับ
ยีขอดเก็บปลาช่อนเยอะๆครับ ลองยี เดี๋ยวเกล็ดมันจะหลุดเองครับ
กูว่ามึงไม่ผิดแล้ว
ไม่ต้อง ปลาเยอะ
ที่ดังอย่างดีเลยเหรอ ไป
ไม่ว่าจบนะ
สูตรลูกทุ่งครับ
ต้องจบคล้ายๆดิ
ที่มันจะยามหน่อยจะออกดี แต่วันนี้ไม่แน่ใจครับจะทำไปดูก่อน ใช้เยอะเราจะมานั่ง ถอดไม่ไหวนะ ใช้วิธี
ไม่ออกนะครับ
ไม่ออกครับไม่ออก ทำไปเรื่อยครับ
ถ้าเป็นกระจกเป็นนั่นมันออก
นี่ปลาหมอครับคัดออกจากปลาช่อนนะ
ปลาหมอปลาไหลครับ
นี่ครับตอนที่น่าจะทอด
สักนานมันเลย
ครับ จากทำปลาเสร็จ เขาก็ไปสอย ใส่มดแดงมา ว่าจะแกงใส่ปลาเขาบอก ใช้ได้อยู่นี่หว่า ใหญ่อยู่
มันจะมีขานี่มันจะเต็ม
นี่เป็นข้าวสารอยู่ส่วนนึง ก็เริ่มใหญ่แล้ว
กินได้เนี่ย
สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจน เครียด กินข้าว
ปลาตำหุง เป็ดตบไก่แกงปลาคอใส่ไข่มดแดงครับ
พี่ไม่ไปทางได้หรอกน้องแย่
ไข่มดแดงเป็นไข่มดแดงนี่ประมาณ3 กิโลครับ สุดยอดครับสุดยอด
พันเหลือแล้วนี่
อ่ะนี่เหรอ
อันที่ครับเบิดหลายครับทิศใต้ครับ จน เครียด กินข้าว